สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่องการปฏิบัติตนในการเข้าวัดนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายทันเทพมุขวานครับ
สวัสดีครับ ผมนายอธิเชษฐ์เจาะสมเนินครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิทยวิทย์แซ่เฉินครับ
วัดเป็นที่รวมคนของหลายประเภท ซึ่งแตกต่างกันมาก เราจึงต้องระมัดระวัง
หนึ่ง สำรวมกายวาจาใจให้สงบและเรียบร้อย สอง ห้ามสูบบุหรี่โดยเด็ดขาด ข้อสาม ควรนั่งให้เป็นระเบียบในที่ที่ในสถานที่ที่จัดเรียบร้อย ข้อสี่ ในการจัดศาสนพิธี ควรเปล่งเปล่งเสียงให้พร้อมเพรียงกัน และเสียงดังอย่างชัดเจน
ข้อห้าเมื่อมีสิ่งใดมาทำให้ขุ่นข้องหมองใจ เช่น การกระหายน้ำ อากาศร้อน ขอให้อดทนและแผ่เมตตา ให้อกเห็นใจทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าให้เกิดโทสะขึ้นได้
เมื่อเราเข้าไปหาท่าน เราควรต้องกราบพระพุทธปฏิมา แล้วก็พุทธปฏิมาที่ประดิษฐานอยู่ในนั้นก่อน
แล้วจึงเข้าไปกราบพระสงฆ์แบบนิยมแบบเบญจนคประดิษฐ์สำหรับคนที่ต้องการความแสดงความเคารพอย่างสูง
สำ
หรับ
วันนี้พวกผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้
นี้ พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ